สวัสดีครับ
อ่ะพี่ภูว่าพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับผม
ครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กันที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับผมกับ Central International Watch Fair นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นการเปิดโซนใหม่นะครับโซน Watch Watch ทางชั้น 2 ของห้างนะครับผมก็ใครที่แวะมาหรือมาเยี่ยมชมก็สามารถมากันได้ครับ
วันนี้พี่ภูมากับรุ่นไหนดีคะ
ครับผมวันนี้มากับทางแบรนด์ Oris นะครับผมและนาฬิกาวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยเพราะว่าเป็น Special Edition ครับ เป็น Oris Collaborate กับทาง Central เองเนี่ยแหละครับผมซึ่งเป็นการ Collaborate ของการครบรอบ 77 ปีของทาง Central เองเนี่ยแหละครับผมก็จะเป็น Limited Edition ที่มีเพียง 77 เรือนครับ
โอ้อ่าฮะปกติของเราเป็นคนติดนาฬิกาไหมคะ
เป็นคนชอบครับก็รักแหละแล้วก็ซื้อไว้เยอะเหมือนกันครับผม ครับ
สไตล์ไหนคะที่ปกติ
ปกติชอบเป็นสายสปอร์ตครับผมแล้วก็เอาจริงๆ คือจะเป็นคนที่ชอบนาฬิกาที่ บางแล้วก็ใช้ได้ฟังก์ชันเยอะครับโดยเฉพาะเวลาการไปต่างประเทศก็จะต้องใช้ได้ ทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยครับผม
ที่ว่ามีเยอะนี่กี่เรือนคะ
ก็ไม่ได้เยอะมากครับก็3-4เรือน
อืม
ก็วนๆใช้ครับผม
อ่า
ครับก็มีบางงานที่ใช้ชีวิตประจำวันมีบางวันใช้ออกงาน
อืม
ก็มีสำหรับหลายๆสภาวะ
อืมอืม
สถานการณ์
เออวันนี้เล็งรุ่นไหนไว้ไหมคะ
โอ้จะบอกเลยว่าเล็งไว้เยอะมากๆ คือเลือกไม่ถูกจริงๆ คือมีหลายแบรนด์มากๆเลยที่เราชอบส่วนตัว แล้วก็มีหลายเรือนมากๆที่เราเดินแล้วเราเห็นแล้วแบบอุ๊ยมันเตะตามากเลย แล้วก็นี่คือหนึ่งในนั้นครับผมที่ collaborate กับทางเซ็นทรัลครับ ก็เป็น limited edition ที่ถ้าใครอยากได้ก็อาจจะต้องเข้ามาสอบถามกันหน่อยครับ
อืมอืมอ่านฝากงานหน่อย
ครับผมขอฝากด้วยนะครับ Central International Watch Fair นะครับผมที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ ชั้น 2 นะครับผมโซน Watch Watch นะครับ
อืม โอเค พูดถึง ซีรีส์ของเราหน่อยคะ Summer Night
ครับผมตอนนี้นะครับก็มีซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนครับผมก็ อยู่กัน EP ที่ 8 แล้วครับกำลังจะฉาย EP ที่ 9 กับ EP ที่ 10 ครับผมเหลืออีก2อาทิตย์ก็จะจบแล้วครับ
อืม ซีรีส์ฟอร์มรักฟอร์มยักษ์ของเราอะคะ
ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ Scarlet Heart เหรอครับผมScarlet Heart เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ยัง อยู่ในขบวนการของ Pre-production อยู่เลย
อ่า
คือด้วยความที่มันเป็นโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์เนาะมันใช้เวลา
อืม
และนอกจากหลังบ้านจะใช้เวลาแล้วตัวเราเองที่เป็นนักแสดงก็ใช้เวลาในการทำการบ้านเหมือนกัน
อืม
ครับผมก็ยังไม่ได้ถึงขบวนการเวิร์กช็อปกันเลยครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในขบวนการของการฝึก skill อยู่ ก็อาจจะเห็นในสื่อกันบ้างที่ไปฝึกขี่ม้ากัน ไปฝึกนู่นนี่นั่นกันที่ไม่รู้ว่าจะเปิดเผยกันได้หรือเปล่า
อืม
ก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มฝึก skill กัน ก็อาจจะใช้เวลาอีกค่อนข้างเยอะกว่าที่จะถึงเวลาถ่ายทำครับ
อืมของภูวินฝึก skill ไหนบ้างคะ
อุ้ยของผมเพียบเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรได้บ้าง แต่ว่าอันที่พูดได้แน่นอนคือขี่ม้า ครับผมก็เพิ่งไป ขี่ม้ากันมาครับตอนนี้ยังขาดอีกสองคนมั้ง ไม่สิครบหมดแล้วครับผม7คนได้มีโอกาสไปขี่ม้ากันแล้วก็
สำหรับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับก็สามารถนะครับกล่องบริจาคอาหารของเรานะครับสลักชื่อที่บริเวณ
รอดูเหมือนกันว่าแต่ละคน เวลามาเจอกัน 7คนจะเป็นยังไงก็อันนี้ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกัน
เพราะเห็นได้ยินมาว่าขี่ม้าไม่ได้เหนื่อยแต่ว่าเดินตามไปขี่ม้าคือเหนื่อยกว่า
Workshop Zone อย่าลืมมานำกลับด้วยนะครับมีหลากหลายท่านเลยนะครับที่บอกว่าผลงานของกล่องบริจาคนั้นสวยมากๆ
โอ้โห ครับผม เอางี้ครับ เวลาช่วงเวลาในการเดินทางไปกลับของการ
ที่ได้มารับกลับนะครับขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับได้
ไปที่คอกม้าเนี่ย
แวะเวียนที่ Workshop Zone นะครับสามารถมารับกล่องบริการ
คือสองเท่าของเวลาเรียนอะ
เออ
ครับ
สวยๆแบบนี้กลับบ้านไปได้และท่านที่
ไกลไกลมากครับ
แต่ภูวินมี
ได้สั่งของไปแล้วนะครับอย่าลืม
skill ขี่ม้าอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมขี่เป็นอยู่แล้ว
กลับไปที่
ครับก็เลยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เรื่องนี้
Workshop Zone อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นำกล่องบริจาคสวยๆนี้กลับไปด้วยนะครับ
ใครน่าห่วงสุด
เอาจริงๆไม่รู้เลยครับเพราะว่าตอนไปเรียนไปกับพี่เตคนเดียว
ขอบคุณมากครับ
อ่า
ครับผมเลยยังไม่ได้เห็นอีกห้าคนที่เหลือ
อืม
ก็เลยรอดูเหมือนกันว่าใครจะเป็นยังไง
skill พี่เจเป็นไงคะ
อุ้ย skill พี่เตต้องบอกว่าผมว่าใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มครั้งแรกก็มีการเข้ากับม้ามีการ ทำความรู้จักม้าแล้วก็ลองเดินลอง trot ดูก็ผมว่าน่าจะไปได้ดีครับ
อืมโอเคเอางั้นฝากสำหรับเรื่องนี้
ครับผมค่ะฝากด้วยนะครับ Scarlet Heart นะครับผม on air เมื่อไหร่ไม่รู้ครับแต่บอกเลยว่ารออีกยาวๆครับผมก็ ถ่ายก็รออีกยาวๆครับเวิร์กช็อปก็อีกยาวๆครับผมดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยครับแต่ก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
อ่ะอีกนิดนึงค่ะเพลงใหม่ของเราเพิ่งปล่อยออกมา
ครับผมเพิ่งปล่อยซิงเกิลไปครับผมเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็เป็นเดบิวต์ด้วยครับเพลงชื่อวันเกิดเธอครับผมก็สามารถไปฟังกันได้ทาง YouTube ของ Razer Music แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย
อืม อีกนิดนึงล่าสุดเนาะ congratulation กับ รับปริญญาของเราด้วย
ครับผมก็กำลังจะรับปริญญาแล้วดีใจมากๆครับก็เรียนจบสักทีแบบ ก่อนหน้านี้อาจจะเรียนจบแบบไม่ต้องเอาตัวไปมหาลัยแล้วแต่ว่าอันนี้จะเป็น official สักทีนะครับผมก็ดีใจมากๆโล่งใจมากๆแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆว่าต่อไปกับชีวิตเราเราจะเอาไงต่อดี
อืมวางแผนไว้บ้างยังคะ
ยังไม่ได้วางแผนเลยครับผมก็จริงๆแล้วอยากเรียนโทแต่ว่า ด้วยงานตอนนี้ด้วยจังหวะชีวิตหลายๆอย่างคงเป็นไปได้ยากก็อาจจะต้องดูอนาคตไปเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ